อุ๊ยอุ๊ยวันนี้ ดอกสะพรั่งเลย ดูนะดูนะทุกคน เหลือง ปริยาธรใช่ไหมคะ เหลืองปิยะ หรือใช่ เหลืองปิยะธรหรือ เหลืองปริยาธร ใครที่รู้ชื่อจริงๆที่มัน ชื่อตรงๆชื่อที่ถูกต้องช่วยบอกด้วยนะ อุ้ยดูสิเนี่ยดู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  แล้วก็มี แมลงผึ้งนะคะ มาบินมาตอมกันเยอะเลย ธรรมชาติมาก มีความสุขมากเลย ที่เรามีต้นนี้อยู่ระเบียงบ้านนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงใบไม้ร่วงใบไม้ผลิ ยังไม่ผลินะคะร่วงก่อน เป็นใบไม้ร่วงใบเขาจะร่วงไปเกือบหมดเลยอ่ะเขาก็จะมีแต่ดอก นะคะ เขาจะมีดอกบานสะพรั่งเลย ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะคะสำหรับต้นนี้อยู่ตรงระเบียงบ้านแล้วก็ใช้ นี่นะคะเป็นราวตากผ้านะคะเพราะว่าตรงนี้จะมีแดด เดี๋ยวสักพักหนึ่งแดดจะจ้ามากตรงนี้นะคะ นี่นะคะ จะเอามาตากผ้า มะม่วงก็เยอะมากนะคะมะม่วงลูกดกมาก ต้นใหญ่ๆมันล้มโค่นล้มไปแล้วนะตรงที่ว่างๆนี่ปกติจะมีมะม่วงต้นใหญ่ๆอยู่ ต้นใหญ่จะไม่มีลูกนะคะเพราะว่ามีแต่กาฝากมาเกาะ ต้นเล็กนี่นะคะเขาจะเอ็นไปตรงหน้าบ้านนะคะนี่นะคะต้นเล็กเขาจะเอ็นไปตรง รั้วบ้านเลยนะคะเนี่ย ต้นเขาอยู่ตรงโน้นนะนู่น เนี่ย แล้วลำต้นเขาจะ ตรงปลายเขาจะเอ็นมาตรงรั้วบ้านเกือบสุดรั้วเลยเนี่ยทุกคนเห็นไหมเนี่ย เนี่ย อันนี้ตรงปลาย ยอด ลูกดกมาก เขายังไม่โตนะคะเขายังเล็กอยู่ น่าจะเดือน ตอนนี้ก็เข้ามีนาแล้วนะประมาณสัก เมษานะ กลางเมษาหรือปลายเมษาน่าจะสุกละ กลางเมษาก็แก่แล้วเก็บไปฝากญาติๆได้ละ เอามะม่วงไปขายสวน เก็บมะม่วง ในเมืองไปฝากคนต่างจังหวัด อันนี้ก็คือต้นตรงมุมรั้วนี่ก็จะคือสมุนไพรนะคะ หมามเฉาเหวย หรือป่าช้าเหงานั่นนะคะ เขาจะขมมากนะคะ เอาไปต้มเป็นยานะคะทุกคน เป็นยาสมุนไพรก็รักษาโรคเกาต์ โรคเบาหวาน น้ำตาลในเลือด ที่คนไม่อยากทานเพราะว่ามันขมและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ทานเยอะๆ มันไม่ค่อยจะดี <coughs> ไอ้คำว่าไม่ดีเนี่ยนะ อะไรก็แล้วแต่ เราทานเข้าไปเยอะๆ เกินลิมิต เกินปริมาณ มันก็ไม่ดีทั้งนั้นแหละ แม้กระทั่งข้าวที่เราทานทุกวัน ถ้าเราทานมันเยอะเราก็อ้วนใช่ไหมทุกคน มันก็เหมือนกันนั่นแหละ อะไรก็ทานเยอะไม่ได้ เราทานพอเป็นยา อย่างเช่น พวกแอลกอฮอล์ก็เหมือนกัน ทานน้อยๆ ไอ้เหล้าเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรหรอก ทานมากทานน้อยก็มีแต่ผลเสีย แต่ว่าไอ้พวกเบียร์พวกไวน์อะไรเงี้ย เขาก็ทำผลิตมาจาก เบียร์นี่ก็น่าจะเป็นข้าวนะ ผลิตมาจากข้าว ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะมีแป้ง พวกนี้มันก็จะมีน้ำตาลทั้งนั้นนะ ก็อย่าไปดื่มเยอะ ดื่มเยอะมันก็อ้วนฉุก ดื่มน้อยๆมันก็ทำให้เลือดฉูดฉีด อย่างไวน์ก็เหมือนกัน ไวน์ก็ผลิตมาจากพวกผลไม้ พวกองุ่น พวกอะไร ก็ดื่มน้อยๆ ดื่มมากก็เมานะทุกคน เมาแล้วก็เสียสตินะ เสียสติ เผลอๆก็เสียสตังค์ เสียสตังค์ เสียทรัพย์ เสียสิน เสียชีวิต จบพอดี ไม่มีอะไรเหลือ กินอะไรดื่มอะไรเยอะๆมันไม่ดีนะคะ เอาพอประมาณ เอาพอเป็นกระใส ทำอะไรก็ทำพอดีพอดี นะ วางตัวเป็นกลางพอดีพอดี พูดไปบ่นไป พูดไปบ่นไป ใครจะเอาไป เข้าหูซ้ายทะลุออกหูขวาก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าใครเก็บเอาไปคิด ก็น่าจะได้ แง่คิดที่ดี ได้ประโยชน์ที่ดีกับตัวเองนะทุกคน อยู่ในสายกลาง ไม่มากไปไม่น้อยไป แต่ถ้าไม่เอา ไม่มีความรู้สึกอะไรเลยก็ <laughs> น่าจะไม่ใช่นะ เอาหวยออกแล้ว หวยออกแล้วทุกคน หวยออกแล้ว วันนี้โชคดี โชคดีนะทุกคนนะ วันนี้วันที่ 1 มีนาคมละ เข้าเดือนมีนา เรามาดูแมลงผึ้งเนี่ย แมลงผึ้งเขาบินมากินเกสรดอกไม้นะคะ เขาไม่ได้มาชื่นชมว่าดอกไม้สวยนะ <laughs> เขามากินเกสรดอกไม้นี่เขาจะมีเกสรหวานๆอยู่หวานแล้วหอมเลยนะ สมัยเด็กๆเราก็กิน เราก็ชอบกินเกสรดอกไม้ โดยเฉพาะดอกไม้อะไรนะ ที่มันอยู่แบบริมห้วยริมธารที่เย็นๆน่ะ แล้วมันจะเป็นเถาเลื้อยขึ้นไป บนต้นไม้ใหญ่ๆ เขาก็จะเลื้อยไป แล้วก็ดอกเขาจะดอกใหญ่ๆนะ ดอกใหญ่ๆ สีออกม่วงๆหน่อย แล้วเราก็จะกิน เกสรน่ะ น้ำที่มันอยู่ในตรงเนี้ย ตรงเนี้ยนะคะ ตรงดอกไม้อะ เราก็จะเด็ด แล้วมันจะมีน้ำ แล้วก็เอามาหยอดใส่ปาก หอมหอมแล้วก็หวานหวาน มันกินได้อ่ะ สมัยเด็กๆเราก็ไม่รู้ว่าอันไหนกินได้ไม่ได้ แต่ผู้ใหญ่เขาก็จะคอยแนะนำไง ไม่ใช่กินสเปะสปะนะ เห็นอะไรก็ใส่ปากตายพอดี สมัยเด็กๆเนี่ย ตอนที่หลงป่ากับคุณพ่อ ไปหลงป่าดงดิบนะ โดนช้างตกมันไล่ โอ้โห บนดอยอ่ะ บนเขาที่แบบ เขาสูงมาก ไม่มีใครไปถึงอ่ะ คุณพ่อพาหลงเข้าไป แล้วช่วงนั้นเป็นช่วงค่ำๆอ่ะ มืดๆ บ้านนอกอ่ะ สมัยก่อนเลยคิดดู ขนาดในหมู่บ้านยังไม่มีไฟสักดวง แล้วนี่ในป่า ในป่ายังไม่พอนะ บนเขาด้วย บนเขาสูงมาก แล้วพากันปีนไต่ขึ้นไป แล้วไปเจอช้างตกมันอ่ะ แล้วทั้งคืนน่ะไม่ได้นอนอ่ะ คุณพ่อพาวิ่งหนีช้าง ตอนนั้นเราก็ใส่กระโปรงนะ จำได้ว่า เรียนอนุบาลอ่ะ แล้ว กลับจากโรงเรียนน่ะ พ่อก็พาไป ตอนนั้นคุณพ่อพาไป คุณพ่อถูกใส่ร้ายนะ คุณพ่อถูกใส่ร้าย กล่าวหาว่าคุณพ่อเมาแล้วก็ ไปจับก้นสาว ไปตีก้นแปะอะไรเงี้ย จริงๆแล้วผู้หญิงคนนั้นอ่ะ เขาก็เป็นลูกของ ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านนี่เขาก็เป็น นายจ้างของคุณพ่อ คุณพ่อเขาไปถางไม้ให้ ไปถางป่าให้ แล้วทีนี้ก็วันนั้นพ่อเขาเข้าไปที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านเพื่อจะไปรับเงินเนี่ยค่าจ้าง แล้วลูกสาวเขาก็ก้มๆเงยๆแบบมันเป็นทางที่แคบอ่ะพ่อจะเดินผ่านพอดีไง แล้วเขา ระหว่างที่เขาก้มก่อไฟอยู่อ่ะก้นเขาจะกระดกมาบัง ทางเดินอ่ะ ช่องทางเดินอ่ะคุณพ่อเขาก็เห็นว่า เป็นเหมือนลูกเหมือนหลานอะไรเงี้ยไม่ได้คิดอะไรอ่ะเขาจะเดินผ่านไง เขาจะบอกว่าให้หลบไปอะไรเนี่ยเขาก็เลยตีแปะเบาๆอ่ะ ผู้หญิงคนนี้โอ้โหตะโกนร้องโวยวาย ดังลั่น ให้พ่อมาให้เรียกตำรวจมาโอ้โหมาขเยิงพ่อหาว่าพ่อเมาแล้วลวนลาม ไปตีก้นเขาไปจับก้นเขาอะไรเงี้ยเวรกรรม พวกเราก็ยังเล็กๆอยู่อ่ะตอนนั้นปายกับพี่ชายยังเล็กมาก รู้ว่าตำรวจมาจะมาจับพ่อเราก็ร้องไห้กันระงมเกาะแข้งเกาะขาดึงพ่อกลับไม่ให้ตำรวจเอาพ่อไปอ่ะ พอสุดท้ายพ่อก็เอา <coughs> เขาก็เอาพ่อ ไปขังไว้ในโรงพัก ในกรงโรงพักอะนะ แล้วทีนี้ ลูกก็ต้องเข้าไปด้วยอ่ะไม่เข้าไม่ได้พังอ่ะ เราจะพังกรงอ่ะ เข้าไปกับพ่อด้วย พ่อก็ มีอิโต้มีบางตออันนึงพ่อจะเอาผ้าขาวม้าพัน แล้วก็เอาติดตัวแล้วก็จะมีเสื้อผ้าลูกคนละ ตัวสองตัวอย่างเงี้ยห่อไปด้วย คือพ่อเนี่ยเป็นคนที่ไม่อยู่เป็นที่เป็นทางนะตอนนั้นอะไปบุกเบิกที่ตรงไหนนะเป็นที่ดินเนี่ย30 ไร่40 ไร่20 ไร่10 ไร่5 ไร่แล้วอะไรแล้วแต่ไปสร้างบ้านเอาไว้ หลายๆหมู่บ้านอะหลายๆที่ แล้วพ่อก็ไม่อยู่ เดี๋ยวก็พาลูกเข้าป่าแล้วก็พาลูกเข้าป่าโดยที่พ่อเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ไงพ่อชอบไปศึกษา สิ่งที่เป็นธรรมชาติที่ในป่าเนี่ย คือว่า พวกสัตว์ป่าพวกสัตว์ดินสัตว์น้ำพวกสัตว์ บนดินพวกต้นไม้พวกเถาวัลย์พวกสมุนไพรหรือคุณพ่อจะไปศึกษา เราก็มีความรู้กับพ่อไปด้วย เสร็จแล้วปุ๊บ ก็โดนเขาจับไปอยู่ในกรงในโรงพัก เราก็จำไม่ได้นะตอนนั้นก็ประมาณสัก6 โมงเกือบทุ่มอ่ะ ตามภาษาของเด็กก็ร้องไห้ร้องกินข้าวหิวข้าวมาก หิวข้าวมากร้อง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 จนตำรวจเขารำคาญหูนะ พ่อก็เลยทนไม่ไหวสงสารลูกก็เลย ขออนุญาตตำรวจว่าจะขอพาลูกเนี่ยไปหาข้าวกินข้างนอก สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะเข้ามาอะไรเงี้ยนะ ตำรวจเขาก็รู้ว่าคดีมันไม่เป็นเรื่องอ่ะ มันไร้สาระ แล้วก็สงสาร ลูกๆด้วยอะไรเงี้ยสงสารลูกของพ่อนะพวกเราเนี่ยนะ แล้วก็หนวกหูด้วยไง เสร็จแล้วก็ ตำรวจเขาก็ปล่อยออกไปว่า เขาก็แกล้งขู่นะเรารู้ แต่ตอนนั้นเราไม่รู้หรอกเราก็คิดว่าเขา พูดจริงๆเนี่ยแหละ เอาลูกไปพาลูกไปกินข้าว ให้เวลาชั่วโมงหนึ่งเนี่ยให้รีบๆกลับมานะถ้าชั่วโมงหนึ่งไม่กลับมาจะตามจับขังยาวเลยนะอะไรอย่างเงี้ย พ่อเขาก็ออกไป สรุปแล้วเสื้อผ้าที่พ่อห่อไปนะพ่อก็ไม่กล้าเอาออกไปด้วยใช่ไหมกลัวเขาคิดว่าจะหนี เขาก็มีแต่มีดอิโต้อะ มีดพระอะไรเขาเรียกอะไรอะ พ่อเขาแอบเอาเหน็บเอวเอาไว้ มีเสื้อที่ใส่คลุมเอาไว้ ก็ออกไปพาลูกออกไปนี่ก็พาลูกหนีไปทางโน่น เดินผ่านเลาะคะนาทุ่งนาแล้วก็ผ่านเขาอีกหลายลูกไปจนถึงลูกใหญ่ๆสุด ก็ไปพลบค่ำไปมืดไปค่ำอยู่ตรงนั้น ไปนอนตรงเขียงนาตรงชายป่าชายเขาตีนเขานะ เสร็จแล้วปุ๊บ ยุงก็รุมโอ้โหยุงเยอะมากอะยุงเป็นล้านนะมั้ง หนาวก็หนาว พ่อก็ถอดกางเกงถอดเสื้อตัวเองเปลือยตัวร่อนจ้อนเอามาคลุมให้ลูก แล้วก็เอาใบตองใบหญ้ากิ่งไม้มาปัดยุงให้ลูกนั่งแบบ ปัดให้ลูกนะเรานึกถึงภาพนั้นนะเราแบบ ใจสลายจริงๆ เราถึงได้รักพ่อมากเลยไง แล้ว ลูกสองคนอะ ตามภาษาเด็กนะมันเหนื่อยอ่ะมันเหนื่อยแล้วก็หิวด้วยอย่างเงี้ยมัน ไปพักตรงไหนก็หลับตรงนั้นอ่ะไม่รู้เรื่องอ่ะแต่ทีนี้ปุ๊บ อ่ะ นอนตรงนั้นไม่ไหวพ่อก็พาขึ้นไปบนเขา ขึ้นไปเรื่อยๆมันหลงไงคะมันหลงป่าทีนี้แบบว่ามันมืดอ่ะมันมืดมาก ก็ไปแบบเดาๆสุ่มๆลูกก็ตามไป กลัวพลัดหลงกัน ก็จับแขนกัน ไป แล้วทีนี้ พ่อก็ไป ปัดพื้นแล้วก็เอา ขอนไม้ท่อนไม้มา หนุนหัวให้ลูกนอน ตรงใต้ต้นไม้เป็นต้นไม้ไผ่ นอนได้สักพัก เสียงช้างมันมาละ มันหักกิ่งไม้หักอะไรมาแต่ไกลได้ยินเสียงมันโครมครามโครมคราม มันคงได้กลิ่นมนุษย์อ่ะ มันก็เดินแบบลากขาลวก ขามันมีโซ่ตรวนอยู่ด้วยนะ เพราะว่าคนเขาปล่อยช้างไงตอนนั้นน่ะ แล้วก็มันเป็นช้างที่กำลังตกมันอ่ะ มันก็หาตัวเมียอย่างเงี้ย พอมันเจออะไรที่แปลกปลอมอ่ะ มันก็จะเข้ามาอย่างเงี้ย โอ้ยมันมาใกล้นะ มันมาใกล้มาใกล้แบบ คือมันตอนนั้นมันดึกมากแล้วดึก เท่าไหร่ไม่รู้ คุณพ่อเล่าให้ฟังเราก็หลับกัน ลูกๆก็หลับกัน แต่ทีนี้มันใกล้มากๆอ่ะ พ่อจะปลุกลูกก็ปลุกไม่ไหว เพราะกลัวช้างจะได้ยินอ่ะ ลูกก็ไม่ได้ปลุกง่ายๆนะ สองคนด้วย แล้วทีนี้พ่อก็เอาละท่องคาถาอาคมตามที่คนสมัยก่อนเขาก็จะมีคาถานะ <coughs> อาจจะเป็นคาถาบังตาหรือคาถาแบบให้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเขาปกปักรักษาอะไรอย่างเงี้ย คุณพ่อก็ท่องแบบในใจนะ คือจะปลุกลูกก็ปลุกไม่ได้แล้วช้างมันมาใกล้ละ เขาก็เลยโอบนะคะ นอนนิ่งแล้วก็เอาแขนสองข้างโอบลูกสองคนเข้าไว้ แล้วนอนคว่ำหน้า แล้วปล่อยให้ช้างมันเดิน ตอนนั้นน่ะเป็นนาทีที่ระลึกใจแบบมากๆ คือลูกเนี่ยไม่รู้หรอก แต่คุณพ่ออ่ะเขาไม่ได้นอนไง เขานั่งเฝ้าปัดยุงให้ลูกอ่ะ แล้วช้างมาพ่อก็โอบลูกไว้ พ่อก็คิดว่าอ่ะอย่างมากก็ตายด้วยกันตรงนี้แหละวะอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าบุญมีก็ต้องรอด โอ้โห ช้างมันมาใกล้ใกล้ๆมันเหยียบเกือบเฉียดไปเลยอ่ะ เฉียดนิดเดียวจริงๆ มันเหยียบอ่ะ มันไม่เห็นอ่ะ เพราะมันมืดไง และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ คุณพ่อบอกว่าช้างอ่ะ เขาจะมีลูกกระตาอยู่ด้านข้าง ถ้าเขาเดินเขาจะไม่เห็น ถ้าเราอยู่ตรงหน้าเขาเลยอ่ะ เขาจะไม่เห็น ถ้าเราอยู่ข้างๆอ่ะ เขาจะเห็น เพราะตาเขาอยู่ด้านข้าง ตาเขาจะอยู่สองข้างเห็นไหม สังเกตดู แล้วเนี่ย เขาก็เดินมาตรงๆเราเนี่ย แต่เขาเหยียบเฉียดเราไปนิดนึงอ่ะ พอเขาเลยไปสักพักหนึ่ง พ่อก็ค่อยๆปลุกลูก ปลุกลูกลุก รีบลุกแล้วก็รีบออกไปจากตรงนั้น วิ่งไปวิ่งไปจนกระทั่งไปเจอตอไม้ ตอไม้ใหญ่มาก 10 คนโอบอ่ะ มันเป็นตอไม้นะ แต่ตอไม้เนี่ยมันสูงมากนะทุกคน ตอไม้นี่มันสูงมากคือหลายเมตรอ่ะ พ่อก็เอาไงดีวะ กลัวช้างอ่ะอยู่ข้างล่างไม่ได้ละ พ่อก็แบบดันก้นลูกให้ปีนขึ้นไปบนตอไม้ ตอไม้มันมีโพรงอยู่ข้างในไง เวลาเขาจะโค่นล้มไม้ใหญ่ๆอ่ะเขาจะสุมไฟก่อน เขาจะสุมไฟ เขาจะเจาะเป็นอุโมงค์แล้วเขาจะสุมไฟเข้าไป เขาไม่ได้เอาเลื่อยเอาอะไรมาตัด มันตัดไม่ได้นะ เพราะว่าต้นไม้สมัยที่ปลายเด็กๆอ่ะ ก็ยังเห็นต้นไม้ที่ใหญ่ๆใหญ่ๆมากๆอ่ะบนในป่าดงดิบอ่ะนะ แล้วชาวบ้านเขาจะไปบุกเบิกอย่างเงี้ย เอามาเป็นที่ไร่ที่ สวนของเขาอ่ะ เขาก็จะไปโค่นล้มไม้ใหญ่ๆ วิธีโค่นล้มไม้ใหญ่ๆสมัยก่อนเขาจะจุดไฟบางทีเป็นเดือนนู่นกว่ามันจะล้ม ทุกคนเข้าป่าเนี่ยต้องระวังนะคะ ถ้าได้ยินเสียงไม้ลั่นไม้ดัง หรือมีลมมาต้องรีบออกจาก ต้นไม้ใหญ่ๆ ต้องอยู่ห่างๆ บางทีเขาสุมเอาไว้ไง เขาสุมไฟเอาไว้ มันจะไหม้ตรงในโพรงก่อน พอมันเหลือแต่ รอบๆนอก มันโดนลมมันก็จะล้มไปเอง อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ต้นมันเขาเอาไปแล้ว เหลือแต่ตอมัน แต่ตอมันอยู่สูงมาก แต่ว่างวงช้างเนี่ย มันยื่นขึ้นไปแบบสุดงวงพอดีแหละ พ่อก็ดันก้นลูกทั้งสองคนขึ้นไปอยู่ในอุโมงค์ แล้วก็พ่อก็ปีนตามขึ้นไป 3 คนนี่อยู่ในอุโมงค์ เขาเรียกว่าตอไม้อะนะ อุโมงค์ตอไม้ บนตอไม้อยู่บนตอไม้ 3 คนนี่อยู่แบบได้สบายเลยอะ ลูกก็เข้าไปเหมือนนกอะ นึกถึงรังนกไหม นกไปทำรังอยู่ตรงโพรงไม้อะ อย่างนั้นเลย พ่อก็ให้ลูกไปนอน ลูกก็หลับต่ออีก หลับตรงนั้น <laughs> โอ้ยตายแล้วเด็ก มันถามว่ากลัวไหม มันก็กลัวแหละ แต่พอไปถึงตรงไหนก็หลับตรงนั้นอ่ะ แต่พ่อนี่สิ โอ้โห ทรมานอ่ะ ต้องปกป้องลูกทั้งสองคนอ่ะ แล้วพ่อก็นั่งจ้องคอยดูว่าช้างมันจะมาไหม ถ้ามันยื่นงวงมาพ่อก็จะเอาบางตอที่พ่อพกไปน่ะ ฟันมันอ่ะ ถ้ามันล้วงมานะ ถ้ามันเอางวงมันล้วงมานะ พ่อก็จะกะจะฟันจริงๆอ่ะ ทีนี้ จนค่อนสว่างนะ จนค่อนสว่างพ่อก็เหนื่อยมากแล้วอ่ะ ง่วงมากละ ก็เห็นว่ามันเงียบสงบแล้ว คุณพ่อก็ม้อยหลับไป หลับไปกับลูกบนตอไม้ พอสว่างขึ้นมานิดนึง คุณพ่อตื่นก้มลงไปดูตกอกตกใจ ช้างตัวเบ้อเริ่มเลย มันมานอนตรงโคนตอไม้ โอ้ยแม่เจ้า ทำยังไงกันดีละวะ แสดงว่ามันได้กลิ่นไง มันได้กลิ่นแล้วมันก็ตามมา มันพยายามจะเอางวงมาล้วงนั่นแหละ แต่มันคงล้วงไม่ถึงอ่ะ เพราะว่ามันสูงมาก สูงกว่าช้างอีกอ่ะ ตอไม้ที่เราปีนขึ้นไปอยู่อ่ะ แล้วทีนี้ทำไงอ่ะไอ้ช้างมันก็หลับด้วยนะมันคงเหนื่อยอ่ะ มันก็หลับด้วย มันหลับเฝ้าตรงนั้นเลย ทีนี้ คุณพ่อเอาไงดีวะ ก็ค่อยๆย่องๆค่อยๆปลุกลูกอ่ะพอรอนานแล้วมันก็ยังไม่ตื่นมันก็ยังไม่ไปอ่ะช้างอ่ะ พ่อค่อยๆปลุกลูก ค่อยๆปลุกลูก พอลูกตื่นลูกก็ตกใจว่ามีช้างอยู่ช้างนอนเฝ้าตอไม้ข้างล่างอยู่ เสร็จแล้วก็ค่อยย่องๆกันออกไปอีกด้านหนึ่งลงไปอีกด้านหนึ่งก็หนีอ่ะหนี ถามว่าหนีตอนนั้นเป็นช่วงกลางวันละมันเช้าละ หนีก็ยังหลงอยู่ในป่านั่นแหละหลงอยู่บนเขานั่นแหละเพราะว่าหาที่ออกหาทางออกไม่ได้ หิวน้ำก็หิว พ่อก็ใช้วิธีที่ว่า หาน้ำที่ไหนให้ลูกกิน พอชุ่มคอก็ยังดี คือโดยที่พ่อเป็นนักวิทยาศาสตร์ธรรมชาติไงคุณพ่อจะรู้ว่า ไม้ชนิดไหนที่มันมีน้ำมันอมน้ำอยู่เถาวัลย์ คุณพ่อเอามีดเชือดเถาวัลย์ชนิดหนึ่งอ่ะไปก็จำไม่ได้ว่าเป็นต้นไม้หรือเถาวัลย์อะไร น้ำมันจะไหลออกมาคุณพ่อก็จะเอาใบตองนะคะ ทำเป็นกรวย แล้วก็ไปรองน้ำ โอ้ได้เยอะเหมือนกันนะคะ นี่พ่อก็จะตัดไม้ไผ่ เอามาเป็นกระบอกไม้ไผ่แล้วเอามารองแล้วก็ทำใบตองเป็นกรวยแล้วก็รองต่อจาก เถาวัลย์อะน้ำมันไหลออกมาคุณพ่อจะบอกว่ามันจะมี ไม้บางชนิดที่เรา กินน้ำมันได้บางชนิดเราก็กินน้ำมันไม่ได้มัน จะคัน คอเราจะบวมมันจะแพ้ คุณพ่อต้องดูก่อนว่าอันไหนทานได้ไม่ได้ดื่มได้ไม่ได้ เราก็ได้กินน้ำจากเถาวัลย์นะคะวันนั้น แล้วไฟไม่มีใช่ไหมไฟไม่มีคุณพ่อก็ เอามีดมาขูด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 ไม้ไผ่ที่มันแห้งแล้วอ่ะมาขูดผิวมันนะกว่าคุณพ่อจะได้อ่ะเป็นฝอยเป็นผิวขูดผิวมันให้เป็นฝอยเล็กๆขูดเสร็จแล้วคุณพ่อก็เอามาเจาะเจาะเจาะตรงกระบอกไม้ไผ่ เอามาเจาะเป็นรู แล้วก็เอาผิวไม้ที่คุณพ่อขูดออกมาเนี่ย เป็นเยื่อเป็นผิว แล้วก็เอามายัดยัด แล้วคุณพ่อก็เอามาสีกันใช้ไม้ไผ่สองอันมาประกบแล้วก็สีกันจนเกิดประกายไฟขึ้น ไฟก็จะติดผิวไม้ที่คุณพ่อเอายัดตรงช่องนั้นน่ะ มีมีดอยู่ด้ามหนึ่งอ่ะนะคุณพ่อก็ใช้ตรงนั้นแหละ แล้วมันก็เกิดประกายไฟขึ้นมา คุณพ่อก็จุดไฟ เราก็ไปหาของป่าของอะไรมาทำอาหารคือว่ากลางวันคุณพ่อบอกช้างมันจะไม่มา ช้างมันจะอยู่ช้างมันจะนอนกลางวันพอสว่างแล้วช้างมันจะนอนกลางคืนช้างมันจึงออกหากินอะไรอย่างเงี้ยนะช้างป่านะไม่ใช่ช้างบ้าน ก็ชีวิตเราก็จะหลงอยู่ตรงนั้น 2-3 วันน่ะ จนกระทั่งเราไปอยู่บนหน้าผาเราก็ก้มลงดูหุบเหวข้างล่าง มันจะเป็นลำธารลึกมาก ก้มลงมาดู เราก็จะเห็นช้างตัวผู้กับตัวเมียกำลังจะผสมพันธุ์กันน่ะ ทุกคนเคยเห็นไหมช้างผสมพันธุ์กัน ยากมากนะคะ เพราะว่าช้างเนี่ยเขาจะเป็นสัตว์ที่เขาจะมีโลกส่วนตัวของเขาสูงมาก ถ้าใครเห็นเขากำลังผสมพันธุ์กันเนี่ย ถ้าเขารู้ว่ามีคนเห็นเนี่ย เขาจะไล่แทงยับเลยนะทุกคน เพราะว่าช้างเนี่ยเขาจะอายมากในการผสมพันธุ์ แต่ปายก็มีโอกาสได้เห็นกับมีพี่ชายแล้วก็มีพ่อที่เห็นน่ะ เพราะเราอยู่บนนู้นน่ะ บนยอดเขาอ่ะ แล้วเราก้มลงมา ถึงแม้มันจะรู้ว่าเราเห็นมันเนี่ย มันก็ไล่แทงเราไม่ได้ เพราะมันอยู่ข้างล่าง มันอยู่ตรงลำธาร ในการผสมพันธุ์ของเขาอ่ะ ที่เขามีน้ำหนักเยอะไง เขาไม่ได้ปีนขึ้นไปแบบ อันนี้ไม่ได้พูดหยาบคายนะ อันนี้พูดตรงๆว่า เขาไม่ได้ปีนขึ้นค่อมเหมือนกับสุนัขอะนะ เขาจะตัวเมียเนี่ย เขาก็จะยืนหันหน้าไปทางโขดเขา ข้างๆโขดเขา ช่องเขา มันจะมีโขดหิน ขอโทษในลำธารมันจะมีหินก้อนเล็กก้อนใหญ่เรียงรายใช่ไหมคะ เขาก็หาที่เหมาะเจาะของเขาเลยนะ เขาตัวเมียก็จะไปยืนตรงโขดหิน แล้วตัวผู้เนี่ยเขาก็จะขึ้นเหยียบตรงหิน หินจะมีหินสองข้าง ตัวเมียจะอยู่ระหว่างกลาง ระหว่างหินก้อนนี้กับก้อนนี้ ก้อนซ้ายกับก้อนขวา ตัวผู้เขาก็ไปเหยียบโขดหินสองข้างนะ เขาก็ตะกายไปมีผสมพันธุ์กันอ่ะ อันนี้ที่เราเห็น พอคุณพ่อเห็นปุ๊บ คุณพ่อก็ไม่ได้ให้เราไปยืนดูตรงนั้นนะ คุณพ่อพอคุณพ่อเห็นว่าช้างกำลังผสมพันธุ์กันเนี่ย คุณพ่อจะพาลูกหนีเลยนะ พาลูกออกจากตรงนั้น ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ไกลมาก เราอยู่บนเขาก็จริง แต่คุณพ่อไม่ให้ดู คือต้องพาหนี แล้วคุณพ่อก็เล่าให้ฟัง ว่าถ้ามันเห็นคนอ่ะ หรือเห็นใครไปเห็นมันทำแบบนี้ มันจะไล่แทงยับเลย มันจะเอาให้ตายเลยอ่ะ อันนี้คือนิสัยของช้างป่านะทุกคน เราก็หลงอยู่ตรงนั้นนานมากหลายวันน่ะ แต่ที่เราอยู่ได้ก็คืออย่างเงี้ย คุณพ่อมีเขาเรียกว่ามีภูมิปัญญานะ จากที่เขาเป็นหมอยาไทย ยาสมุนไพร แล้วก็เป็นหมอทางด้านวิทยาศาสตร์ธรรมชาติเนี่ย คุณพ่อก็จะรู้เอาตัวรอดยังไงอ่ะ กว่าจะหลุดออกมาจากตรงนั้น 4 วัน 5 วันนะทุกคน ถ้าเป็นคนสมัยนี้ยุคนี้หลงป่าอย่างนี้ตายอย่างเดียวนะ สมัยนั้นเราหลงป่า โห กลางคืนเนี่ยมันหนาวอ่ะ กระโปรงไปนี่นะ เหมือนใบตอง เหมือนใบกล้วยอ่ะ ใบตองที่มันโดนลมอ่ะ มันฉีกขาดเป็นเสี่ยงๆเลยอ่ะ เพราะว่าโดนหนามเกี่ยวไง ระหว่างที่เราวิ่งหนีช้างอ่ะ อยู่ไปก็กลัวไป หลับมั่งตื่นมั่งอะไรอย่างเงี้ย สงสารคุณพ่อมาก ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกว่าจะพาลูกรอดมาได้ เรื่องของเรื่องก็สาเหตุก็เพราะลูกสาวผู้ใหญ่บ้านคนนั้นคนเดียวเลยอ่ะ โอ้โห กระแดะดัดจริตร้องโวยวายขึ้นมาหาว่าคุณพ่อลวนลามอ่ะ คุณพ่อก็กลัวสุดชีวิตพาลูกหนีอ่ะ หนีเข้าป่าจนเจอช้างป่าช้างตกมันอย่างเงี้ย พวกเราก็ผจญภัยกันมา อันนี้คือครั้งหนึ่งในชีวิตที่พวกเราไปผจญภัยกันกับคุณพ่อนะคะ ก็มีชีวิตรอดมา ตอนนั้นอายุก็น่าจะไม่กี่ขวบอะ แต่จำความได้มั่งไม่ได้มั่งอะ โอ้ย อันนี้ก็เอามาเล่าสู่กันฟัง นี่เป็นเรื่องจริงไม่ใช่นิยายนะคะ เป็นเรื่องชีวิตจริงของปลายทั้งหมดเลย เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเทปมันยาวมากเลยเนี่ย โอเคนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย